ไปเป็นไงเครื่องรางนำโชค เป็นไงทุกคนออกรัวๆนะไปเป็นไงมาอีกแล้วเห็นปะของจริงเครื่องรางนำโชคผมคือถ้าใครดูคลิปผมแล้วเนี่ยเอาไปทำตามได้เลยนะของจริงใส่มาโคตรคุ้มคุ้มจัดๆนี่เป็นไงปิดแล้ว1จี้กลมๆหมดไป 4,100 เพชร 4,100 เพชรเท่านั้นเป็นไง1จี้ easy ปะสวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมก็ตัดมาจาก stream สดของผมเองเป็นความสนุกเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมตัดมานะถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถเข้ามาเจอผมได้ใน YouTube Ohana Channel นะครับ live stream เกือบทุกวันตั้งแต่1 ทุ่มเป็นต้นไปแล้วไว้พบกันนะครับไปสุ่มกันเลยขอ A บวกสักชิ้นหนึ่ง นี่ไงมาแล้วชิ้นแรกขาดอีก39ชิ้นไปวันนี้กดเมื่อยนิ้วอีกแน่นอนดูทรงและ A บวกเหมือนเดิมโอ้โหนาฬิกาอีกแล้ว นี่ไงมาแล้ว2ชิ้นโอ้โหสุดยอดน่าจะได้อยู่นะน่าจะหมดแล้วนะของฟรีได้มาชิ้นหนึ่งพอดีเลยกล่องนมแลกไปก่อน นี่ ไปเราไปสุ่มกันกล่องแรก ป้าบโหรีบสุ่มก่อนเดี๋ยวเซิร์ฟมันหน่วงนะเดี๋ยว2 ทุ่มเซิร์ฟหน่วง โหเป็น F นาฬิกา กดไป9ทีแล้ว ยังไม่มีมาเลยนะ A บวก มาแล้ว1ขาดอีก37อัน
37อัน
แค่37อันเอง
เอา5G เหรอ
รออะไรอ่ะ เอา5ชิ้นเลย รวยไงพอดีเหลือไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยชิ้นละพันพี่ก็ใจไหวอะไรประมาณนั้นกดอีก2ทีก็หมด1,000แล้วอ่ะ หมดไป1,000แล้วได้มาชิ้นเดียว <laughs> เหี้ย พันละชิ้นจริงๆไม่ไหวนะแบบนี้ ตอนแรกยังบอกไหวอยู่เลยตอนนี้ไม่ไหวแล้วแต่ว่าเราต้องไปใส่จี้เครื่องรางนำโชคใส่ใบ cover 4แฉกก่อนเลยอันดับแรก เอาออกให้หมดตุ๊กตานางกวักใส่เข้าไป ไอ้หมูอยู่ไหนอยากใส่หมูเข้าไปด้วยนี่แมวกวักแหม นี่เครื่องรางนำโชค
ขอให้ปิด50,000เหลือ5,000
<laughs> เฮ้ยทำไมอวยพรกันอย่างนี้ชิ้นละหมื่นไม่ไหวนะครับไปต่อใส่เครื่องรางนำโชคมาแล้ว มาพร้อมกับหมูทองมันต้องมาสักชิ้นแล้วล่ะกล่องเนี้ยรอแสงกระพริบก่อนไป ไงมาแล้ว1อันโอ้โหเครื่องรางนี่ใช้ได้ผลนะเอาไปใช้ตามได้เลยนะมาชิ้นแรกก็เทพแล้ว สุ่มไป4ทีเอง นี่แหละโอ้โหช้าง โอ้ย เฮ้ย โอ้โหเป็นไงเป็นไงเครื่องรางนำโชคผมของจริงสุ่มไปแป๊บเดียวได้มาแล้ว1ชิ้นแลกไปเลย ดูและทำตามแล้วเอาไปใช้ เขาเรียกสูตร เนี่ยเป็นไงเป็นไงมาพร้อมกับหมูนำโชคมันบอกให้ผมเอาไปใส่อีกตัวแต่จริงๆแล้วมันใส่ไม่ได้เนี่ยโอ้โหไม่ใช่แหมลูกข่าง อันนี้ผมไม่ได้โม้นะทิกผมอะ กระบองมีแฟนคลับสัก60คนก่อนนี่มาอีกแล้วเอบวกเป็นไงเครื่องรางนำโชคผมมันใช้ได้ผลเห็นปะทุกคนเนี่ยเอาไปใส่แล้วก็ไปสุ่มนะเจ้าผมของจริงใส่มาโคตรคุ้มคุ้มจัดๆนี่เป็นไงปิดแล้ว1จี้กลมๆเดี๋ยวดูก่อนเท่าไหร่หมดไป 4,100 เพชร 4,100 เพชรเท่านั้นเป็นไง1จี้ easy ปะใส่เครื่องรางนำโชคมาแล้วข้างหลังๆออกรัวๆไปเป็นไงเครื่องรางนำโชค เป็นไงทุกคนออกรัวๆนะไปเป็นไงมาอีกแล้วเห็นปะของจริงเครื่องรางนำโชคผมแลกไว้ก่อนได้ปะนี่แลกไว้ก่อนนี่ได้1ชิ้นแล้วแลกนะครับ มันเป็นสูตรโหแต่ขาดอีกเท่าไหร่เนี่ย ขาดอีกเยอะเลยนะ ขาดอีก30อัน ไปเป็นไง ของจริงทุกคนคือถ้าใครดูคลิปผมแล้วเนี่ยเอาไปทำตามได้เลยนะของจริงไปโอ้โหเกือกม้า ไปเป็นไง เฮ้ยไม่อยากจะอวยตัวเองเท่าไหร่เลยนะคือแบบคิดค้นมาได้ไงวะแม่งโคตรฟุกได้มาอีกแล้วคือแบบ5 โมง 50,000อะไรอย่างเงี้ยไม่น่าถึงนะเอาตรงน่าจะหมดแค่ 25,000 เท่านั้นแหละ5ชิ้นอะดูทรงละถ้าเป็นแบบนี้นะ
ฝากติดตามช่องเรวิส66 ด้วยนะครับ
<laughs> ลาวิท66นี่แหละโอ้โหนาฬิกายืมเพื่อนอีกแล้ว <laughs> มีหลายนาฬิกาเหลือเกิน โอ้โหบีล้วนเอ้ยเริ่มไม่ใช่แล้ว ไอ้ตั้งแต่ไอ้ตัวนั้นโดเนทมาดวงก็ไปเลยนะเอาตรงปะมันมีคนขัดโชคขัดลาภเรานะคือแบบผมกำลัง จุดดวงด้วยจี้ข้างหลังไอ้ตัวนั้นมาดูดฮวบฮวบฮวบสูดทิ้งเลยอะตั้งแต่เมื่อวานละนี่มาแช่งกันโดนไป 3,000 น่ะกว่าจะออก A บวกอันนึงแต่ตอนเนี้ยเซิร์ฟค้างไปแล้วเรามีอะไรไปแก้เคล็ดมันวะเดี๋ยวสุ่มอีกสัก300ถ้ามันยังไม่มานะ ต้องไปแก้เคล็ดแล้วเดี๋ยวใส่ไม้กระบองเข้าไปด้วยตีหัวเมีย เชี่ย เชี่ยเริ่มนิ่ง นี่แหละโอ้โหไม้กระบอง โอ้โห เอ้ย เดี๋ยวใส่ไม้กระบองไปเอาไปต่อต้านใส่แทนตุ๊กตา ไปต่อ ไปโอ้โห ไม่ใช่ นี่แหละเป็นไงมาแล้วผมขัดโชคขัดลาภผมไม่ได้ละไอ้ตัวนั้นอะคือแบบผมไล่มันไปแล้วเอาไม้กระบองทุบทุบทุบหัวมันไปกองแข้งอะทำอะไรผมไม่ได้หรอกเอาตรง คือผมมันตึง เป็นไง แค่เปลี่ยนไม้กระบองอะดูดิ เชี่ย อะไรมันตึงขนาดนี้วะเห็นปะ มาแล้วเนี่ย2ชิ้นแลกไว้ก่อนหมดไป 5,000 จะปิด2ชิ้นแล้วอะคิดดูดิคนอะไรมันตึงขนาดนี้ เป็นไงโอ้โหถุงมือยังไม่ใช่ไง นี่แหละมันต้องมีสักกล่องหนึ่งอะไปเป็นไง สุดจัดเอาไปทำตามได้นะทุกคนเนี่ยช้างเราต้องมีความเชื่อมั่นนะในการสุ่มจี้ข้างล่างเนี่ยแหละเป็นไง ของจริง แลกอีกอะดูปิดแล้วอะเป็นไงของจริงปะทุกคนปิดไปแล้วอะ2 ชิ้น เท่าไหร่เนี่ยโดนไป 7,000 เฮ้ย 7,000 2 ชิ้นมีใครปิดน้อยกว่าผมปะคือแบบจี้นำโชคผมมันของจริงทุกคนเอาไปใช้ได้นะไม่ได้อวยนะครับทำให้ดูแล้วก็เอาไปทำตามนะทุกคนใส่จี้นำโชคเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อน เราสุ่มไปเท่าไหร่ เราสุ่มไป 7,300 นะนี่เราได้มาละ8 กล่องสำหรับไอ้กล่องนมช็อกโก้สุ่มไป 7,000 เนี่ยโอ้โหสุดยอดคนอะไรมันตึงขนาดนี้ได้มาละ2 ชิ้นเราหา5 ชิ้นเท่านั้นนะเนี่ยเดี๋ยวเราหมดไปอีก 9,000 ผมดูทรงแล้วก็น่าจะปิดแล้วนะคือถ้ามันตึงอย่างเงี้ยไปต่อหมุนแก้ดงแก้ดวงแก้เคล็ดแก้ได้นะแต่แก้เซิร์ฟหน่วงแก้ไม่ได้เนี่ยเห็นปะมาอีกแล้ว A บวกทุกคนดูดิ rate ออก 1% เราก็ใส่จี้นำโชคมามันก็ช่วยเสริมดวงเราไง เห็นปะ ออกรัวๆไม่ได้โม้นะทำไมไม่มีแสงมาเลยฮะรอบนี้โอ้โหไม้กระบอง เงา ไพ่ทาโร่เวอร์ชัน dark ไอดีนี้มันมีเป็นเวอร์ชันธรรมดาแล้วนะ ไม่อยากได้เท่าไหร่ไปต่อ กดอีกครับ1,000น่าจะมาอีก1 ชิ้น นี่แหละเป็นไงสุดยอด แลกก่อน เป็นสูตร นี่ แลกไปเลย ขาดอีกเท่าไหร่เนี่ยโอ้ขาดอีก7 กล่องเหรอ <coughs> ขาดอีก7 กล่อง <laughs> โอ้ถ้าผมขิงปิดแพงนะ 15,000 ที่เดียวมีใครปิดแพงกว่าผมปะผมถามหน่อย 15,000 เดี๋ยวผมทิ้งคลิปให้ดูเลย 15,000 ผมปิด <laughs> มีใครปิดแพงกว่าผมอะคอมเมนต์ได้เลยนะ 15,000 เพชร1 ชิ้นเท่านั้นนะผมอะสุดทุกทางแล้วตึง 15,000 เพชรปิดไปจี้เดียวอะไปโอ้โหมาอีกแล้ว สุดยอด ID นี้ขิงได้เพราะว่ามันไม่ใช่ ID ไก่ไงถ้า ID ไก่แบบมี buff GM อะ มาอีกแล้ว เชี่ย ของจริงดูดิโอ้แลกรัวๆแลกรัวๆโอ้ขาดอีก6 ชิ้นเท่านั้นไอ้กล่องนมหมุนโอ้ แก้โชคแก้ลาภแก้ได้ <laughs> แก้เซิร์ฟหน่วงแก้ไม่ได้นะ ไม่เอ้ย2 ทุ่มปุ๊บเซิร์ฟเริ่มดึง โอ้โหเดี๋ยวกดอีก4 ดีนะมันไม่มานะเราต้องไปเสริมดวงหน่อยละ เอาไม้กระบองออก <laughs> นี่แหละมาอยู่มาอยู่ยังได้อยู่ไม้กระบองใช้ได้อยู่จี้เดียว 13,000 บวก99ผมจี้เดียว 15,000 ไม่บวกนะครับไอ้ที่มันให้หา A บวก15 อันรอบที่แล้วอะ 15,000 ไม่ใช่ 10,500 นะ 15,000 เพชรครับใช่ทุกคนฟังไม่ผิดหรอก 15,000 เพชร โอเค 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 แลกก่อน ขาดอีก6 ชิ้นเท่านั้นเราก็จะภารกิจเสร็จลุล่วง ซึบโอเคมาแล้วเอ้ยล็อกอินเข้าใหม่เนี่ยของจริงนะ Login เข้าใหม่นี้ได้อยู่นะไม่หรอกมันเป็นที่จี้ข้างล่างผมไงมันเป็นจี้นำโชคของผมมันเลยสุ่มได้ดีอะไรอย่างเงี้ย A บวกออกมารัวโอ้โห A เปอร์เซ็นต์เกมนี้มันไม่ใช่แบบเปอร์เซ็นต์วนครบ100แล้วได้1ชิ้นมันเป็นแบบสุ่มแค่ 1% ออกโอ้โหขาดอีก6อันเองอย่าลากไปเยอะเลยสาธุ คารวะ GM ถ้า GM ดูผมอยู่นะขอร้อง อวยหน่อย แต่ว่า A บวกมันออกแล้วเราต้อง login เข้าใหม่ปะมันจะได้รี <laughs> ใครที่บอกมี trick นะยังไม่บอก trick ให้ผมเลยอ่ะหายไปแล้วอ่ะ โอ้ยอย่าเลยครับ <laughs> ถ้ามันมี A บวก2ชิ้น3ชิ้นมันก็น่าลุ้นอยู่นะแต่มันมีชิ้นเดียวอ่ะลมจมหัวพัวแน่นอนเริ่มร้อนละ อากาศเริ่มร้อนโอเคมาอยู่แหละมั้ง
อะไรนะ
อากาศร้อนแล้วอ่ะโอ้โดนไป 25,000 26,000
ไงทิกมาแล้ว
trick นี้ใช้ไม่ได้ <laughs> trick นี้ใช้ไม่ได้
เออลองสุ่มก็ดูดีนะ150เพชรเอง
<laughs> ไปลองสุ่มมาแล้วอัดวิดีโอมาให้ผมดูก่อนเดี๋ยวผมสุ่มตามเลยขาดอีก2ชิ้นเท่านั้นนะไอ้บวก ปั๊บโห 30,000แล้วอะ ผมโดนไป 30,000แล้วนะ 30,000ขาด ไอ้บวก2ชิ้น ไป รอบนี้แหละจะเกินจี้ละ 6,000 ไปละ โอ้ ปึ๊บโอเคขาดชิ้นเดียวนะ ขาดชิ้นเดียวเท่านั้นจี้ละ 6,000 ผมจ่ายไหวอยู่อย่างที่บอก มันเป็นเวอร์ชัน dark โอเคปิดแล้ว โอเคเรียบร้อยหลุมดำ เอาจริงๆไอ้หลุมดำชิ้นเนี่ย ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะเพราะว่ามันใช้ได้น้อยตัวนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วโอเคเรามาสรุปกันก่อนนะผมโดนไป เท่าไหร่เนี่ย 30,400 เพชรนะ
30,000 เป๊ะ
ไม่โดนไป 30,400 เพชรนะครับ ได้รองเท้านินจา แล้วก็โดนบอดี้การ์ดหุ่นไลกา โดนบอดี้การ์ด <laughs> โดนบอดี้การ์ดเหี้ยวะโดนก๊อปปี้นะแล้วก็บัตรเชิญหลุมดำชิ้นสุดท้ายเป็นหมวกอาร์คิวนะได้มา5ชิ้นนะครับโดนไป 30,400 เพชรนะตีไปกลมๆก็ชิ้นละ 6,000 นะครับ ผมน่าจะจ่ายไหวอยู่แหละได้อยู่ได้อยู่แล้วก็ไอ้ของฟรีเปิดมาไม่ได้อะไรเลยนะได้แต่รองเท้าติดจรวดเหลือ 20,000 ID นี้น่าจะทำตัวละครได้อีก1ตัวนะไปแล้วครับทุกคนไว้เจอกันพรุ่งนี้นะตอน4โมงผมน่าจะลงคลิปนึงนะครับแล้วก็ตอนเช้าน่าจะคลิปนึงนะเปิดกล่องไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับเราไว้เจอกันนะบ๊ายบายครับ